กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีป้าลุงเอาอาเด้อทางอยู่ไทยอยู่ลาวและอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้องเมื่อนี้มาพบกับส่งสาวเฮืองคือเก่าเด้อเฮืองกับมาหลินน้ำ เฮือนสาวจอยพี่น้องเอ้ย กินข้าวอ่ะ
เขา
เขาพี่น้องเอ้
เขาเอิกเด้อ
ย
สาวจอยไปใส่ ไปในเมืองบ่
เขาจะไปเกี่ยวเขา
ที่เขาใช้ เออ
เอาได้เกี่ยวแล้วบ่ข้าวนะ เฮ็ดอิหยังเคี่ยวหมาก อิหยังเคี่ยวเนาะ
เที่ยวมา ที่นั่นปั๊มมันก็เที่ยวมา
ตั้งน้อยเฮาบ่จะเคี่ยวหมากนี่เฮ้ย
โว้ยอย่าไปเกี่ยวนะ
เอามันเป็นอะไรคือเคี่ยวไหมเฒ่า
มันอยากเที่ยว
มันอยากเคี่ยวนะเฮ้ยค่อยเกิดจากเคี่ยวเลย <laughs> เออ ที่เบิ่งแม่เฒ่าเคี่ยวหมาก
หนังหน่อย
แบ่งน่ะอยากมาเฮาบ่ให้มา
มา
น่ะบอกทำมาละ
อยากมาหาเจ้า
น่ะอะไร โอ้ยลืมพาแบะมาน่ะ
แบ่งแบ่งกับสามี <laughs> บ่ กินข้าวบ่กินข้าวเที่ยงบ่หรือข้าวเช้า
เอาเที่ยง
อ๋อ
เที่ยงเช้ามันเดียวกันเลย
บ่ <laughs> น้ำเดียวกันเลย แม่เฒ่าเคี่ยวหมาพี่น้องเอ้ย
ได้ มันหยาเขาเขียวมัน
สาวจอยบ่อยู่สาวจอยเพิ่นไปเกี่ยวข้าว อ้าวใส่สาวจอยว่าสิลงปากซองบ่ได้ลงบ่
งอนเร็วสิไปวะ
ไปนะ
มาแล้ว
เออ
บ่ อันอยู่ผู้อยู่บ้านน้ำมู
ได้เงินมาแล้ว บ่นั่น
ฮะ
ได้เงินมาแล้วบ่
มันบ่
เออ
ไปคนซ่องมันนี่
อ๋อ โอ้ยแรงเอางัวมาตัวหนึ่งแล้วสินะ
ว่าตัว พ่องัวบ่าย
<laughs> เจ้าบ่สิครัวเฮ้ย
ว่าจะได้กันสิพ่องัวบ่าย
ไม่ เนาะไปมาแล้วคุณพ่อแต่งตัวหล่อเนาะ
ต่อไก่มาบ่ทันพี่น้องนะ วันนี้เขากินเบิดเพิ่นมาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินนี่พี่น้อง
อืม
อันแบ่งอยู่บ้านน้องเทียนเลยอยู่ผู้
อยู่บ้านน้ำมู
ไปบ่ไปดินน้ำแบงไปบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน
กินยังบ่พี่น้องเบิดเลย
มืดเหรอ
ได้พี่น้องว่ะ
ไปหาแบงบ่
ไก่มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
สิมาส่งดอกไปบ่ไปกินข้าวนำกันเลยไปกินข้าวแล้ว
เจ๊ดีเนาะน้ำจิ้มมันนี่เนาะ ไม่เห็นน้ำจิ้มนี่เห็นเองบอก
เด้ ป้าเพิ่นเฮ็ด
น้ำจิ้มยำจิ้มมันน่ะบ่ซีดฮะ
ซีฟู้ด ซีฟู้ด
เออ
เผ็ด เผ็ดจังแซ่บ
นี่คายเลย
ทางนั้นคือว่ารูปหน้ารูปตาเพชรแห้งบ่
เย็บตายังเลย
งานแดง
เออ
เราซักยาครบแล้วมันนั่น
ยังว่าสิไปซักมื้อนี้ เออ ว่าสิซักมื้อนี้ซีโนฟาร์มเจ้าซักครบแล้วเนาะ
แล้วเอาไปแล้วก่อน
นี่เขาเจ้าแห่ไปซักอยู่มื้อเช้านี่
ว่าสิไปซักวัคซีนพี่น้อง
บ่
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
กินบ่ได้เท่านั้น
ช่องของเราในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องพอคลิปหน้า เอาบ่ใกล้สอบฝากช่องให้ได้
พี่น้อง ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนั่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนสุหมองสุบอนเนาะ เฮาเฮ็ด YouTube มาก็หวังให้ ยอดวิวทุกคนพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องพอคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดี ทางผู้นำ
แขวเจ้าอำนวยอยู่บ่แขวเจ้าน่ะ บ่เบิ่งสภาพแขวตัวเองสิกินหยังก็ <laughs> เอาอัน
เอาออกดิ
ใส่แขวไม่เจ็บแขวไปซื้อปิ้งใส่ว่าซั่นสิมากินขึ้นนะได้เหรอวะ <laughs> ซื้อปิ้งแสกใส่มาหยำ
มาไหมเอ้ย
กินได้ไหม
แซ่บเด้
เบิ่งแม่เฒ่าเคี่ยวหมาง แซ่บบ่
ครับ
มันเป็นอะไรวะ
นางเอกน่ะไปเกี่ยวเขานะนางเอกเนาะ
เกี่ยวข้าวอยู่ไสล่ะ
จ้า
น้องชิโน่ น้องชิโน่ได้ทางมานะ
โอ
ทางมาวัน
้
บอกกัน ไม่ยัง เพราะไม่ยังบ่กล้ากิน
อะไร
อะไร หมูสำคัญมันกินเลย
<laughs>
หมูกินหมูสำคัญ หมูเห่านี่กินเยอะ
มันลายว่าซั่น
นี่กินหานี่ อ๋อเดี๋ยวเอาไข่มาลิ
เด้อยู่อันอยู่หลังเฮือนกะหลินบ่เฮ้ย
อืม
ดินหัวซื่อๆเนาะ เคี่ยวแล้วเคี่ยวไว้มืดมื้อบ่บัดนี้
ไอ้ มันใคร
อ๋อจัก
ใครเที่ยวมา
โอ้เคี่ยวให้มันเปื่อยแล้วเคี่ยวใหม่อีก
เออ
แขวเจ้าดีเนาะใครอยู่ เฮานี่ยันแขวหัก <laughs> เฮานี่คือสิบ่รอดเลยเนาะแขว หักคุยออกมาที่ข้อยก็อยากเคี่ยวได้เห็นนั่น ผู้ใกล้เฮือนบ่ตะกี้แม่โคน่ะเคี่ยว โอ้ว่าเฒ่าก็สิได้เคี่ยวบ่
<laughs>
อ๋อ ปลาหมึกนี่ไปบักซองบักซองยังไง
อ่าไปซ่อง
โลไทยบ่นั่น
35,000
อืม
ฝนตกอยู่ว่านั้นอยู่ปากซองนะ
บ่บ่ตก
จะไปทางไหนน้องเขียนหรืออุดมไซ
เออ
จักบ้านนี่อุดมไซบ่
หรือว่าสิแดดเลยหรือบ่เนาะ
อืม
บ่ได้เปื้อนทาง
แดดแดดพี่น้องเอ้ย
สุดยอดทางเพิ่มอุดมไซคนรถเขาติดลมอยู่
โพดเนาะเห็นเขาเจ้าลงคลิปอยู่ทางนะสำหรับอันนั้นแหละ เฮามาทางใดเกาะ
มาว่านใส่น้องชิโน่วัน
บ้านนี่ ใส่น้องซิโน่
เขาหวยม่วงออกสองชิโน่
ทางดีเลยเนี่ยเนาะ
ทางมือทางดีบ่
ดีแหละ
มันก็ไข่กว่าข้างนี้นะ
ใครจะได้เท่าเนาะ
ทางลมใช่ลมยาว
ข้างนอกโลเคียนอ่ะ กับติดหมองกันก็ไผ่เนี่ย
เออได้มองอะไรได้ไหมแล้ว
รถใหญ่นี่ว่าไปยากเลย รถเก๋งที่รถเจ้าเนี่ยว่า
เมื่อกี้ยัง
จำเลยเนาะ
เมื่อกี้ยังเอารถเขาไปด้วยกันยังเงินเมื่อกี้ ติดกัน ใกล้รถพอเถา
อืม
ใส่โฟวินออกมาใส่บ่เป็นนะโทรถามอีกนะโทรถามของชายพี่ ใส่โฟวินบ่เป็น
ข่อยน่ะเคยใส่อยู่แต่ข่อยลืมคงบ่ได้ใส่แต่โดนๆเลยบ่ได้สู่ใส่เนาะ ใส่แต่ช่วงรถค่า4-5 ปีหลังพู้น
เออรถทุกคนบอกไปในเงินใครสิ เฮารถไฟเจอ
เอาเจ้าเห็นบ่จะมาแต่ไส
เนี่ย
มาแต่บ้านน้องซิโน่
เอ อ
โชว์เก็บเพชร ไล่เลย
สิไปบ่หาแบ่งนะผู้สิไปนี่นะฮะ
คลิปก็สบายดีพี่น้อง
น่ะอีแล้วเพิ่นว่า
คนแต่งตัวหล่อพี่น้องยูรี่อยู่มุม
ตลอดแบบกี่โผล่โหลดอยู่วะ
ไปแล้ว มานี่แล้ว อันนางออนสีเดน ได้ผัวใหม่
โอ้หลายคน
แบ่งกับคองถ่ายอยู่เพื่อนบ่ สมีก็อยู่ เอ้ยเพิ่นก็มาดำได้นะ
ทำหน่อยพี่ล่ะ
เออลืมสมีปีหนึงเนาะ
เขาเฮียนของนะครับ
ปสี่
ก็บ่ได้เข้าเนาะสบายเดี๋ยวนี้นะ ขาโควิดเด้
เขาสิเปิดเลยนะเขาเปิดนั่ง
มันได้บอกเขาเปิด
แล้วปักดอกเขาเปิดไหม
เปิดบางหมอง
ก็เปิดแล้ว
ทางอยู่ทางดำมันเปิดได้ทางไปรักสามทางเขาเปิดมือน่ะไปสวนเรือเขา
อ๋อทาง
ว่า บ้านบ่อยบ้านนะครับ
มันก็
ทำนี่
มันเจอประจูบ้านใคร
บ้านไหนก่อน
ประจู
บ้าน
ปัจจู
ไปทางใดบ้าน
ตั้งสื่อบ้านคือบ้านขาบ้านคลองเลย
ทางเราทึงหมดแล้ว
ทำแล้ว
ว่า
ทางเฮาไปมื้อน่ะก็บ่แม่นเล่าเทิงบ่เฮ้ย
เราทึงกับขากันเดียวกันนะ
อืม
ขาเขาเสียเลย
อะไร บ้านของยัง
เอาไปน่ะบ้านนะบ้านโพธิ์สว่างทางซิโน่เมืองอุทุมพร
อันเล่าเทิงบ่เนาะทางนั้นเนาะหรือว่าหยังวะ
แถวชิโน่บูแม่นแถวชิโน่
เออ
คุณยับขึ้นทั้งนั้น
แต่เขาเว้าคล้ายๆแบบตะโอ้ตะอ้ออะไรเขาจะเว้านะ
โอ้ทั้งมันบ่ๆนั่นน่ะเราเทิงน่ะ
ทางพุทธ
ทางโรงเรียนพาน
พลานพุ่นเราทึง
เออ
ทางบ้านของบูแม่นทางชิโน่
มื้อนั้นนะขอเขาสวรรค์ก่อนนะมื้อนั้น
เออ
เขาสวรรค์ก่อนเนี่ยแล้วก็ออกซีโน่
เขาเศร้าล็อกดาวน์แล้วมั้งสวรรค์
ฮะ
หากตลาดนะเขายังบ่ให้เปิด
ตลาดเซโน่ก็ปิดน้ำ
เขายังบ่ให้เปิดเปิดเข้า
เขาหลอกแต่เดือนเดียวนี่ ดาวเขาหลอกแล้ว
ตลาดเซโน่ก็บ่ได้ล็อกปานใดแต่ว่าถึงๆพุทธยันถึง
พ่อเอาน้ำกินบ่ได้สองก่อน
น้ำหยาบรุ่นสุก
สัญญา
สภาพแขวก็ยังขึดอยากกินอยู่เนาะโอ้ย
แนวหมักเลย
บ่เบิ่งแขวตัวเอง
ว่า แควอันนี้แควเต็มปากก็กินบ่ได้บ่
แขวเต็มปาก
ฉันใส่นี่บ่ได้เนาะ
กินพอดีแล้วเล็กสิรุดออก จะเป็นทรมาน
ดอกหน้ามันนี่
บ่ได้นี่เขาอยู่น้ำเย็นนี่อยู่ไหน
ขอไปเอาหน่อย
เขาอยู่น้ำเย็นนะอยู่ไหน
มาทำกันเราตัวนี้มาพอดีกินเลย
ถ้าจะหาเอาจอบไว้นะ
จบไหมครับ เจ้าหู
ไปเอาให้แหนมน้อย
น้ำมาเลย
อุ้ยเข่ากันเนาะ
เบิ่งสั่งสบายท้อง
เอาหัวขาวบ่เฮ้ยนี่
อืม
อ่ะ ปุ้ยเขาพี่น้องเอ้ยเรื่องเออเฮ้อมาละ
เรื่องเฮ้ยคนเกี่ยวเป็นนี่
โอ้ยแล้วมันเกี่ยวบ่ล่ะเกี่ยวเป็นเกี่ยวบ่เป็นเรื่องเออเฮ้อข่อยก็เกี่ยวเป็น
เอ้ย คนเพ่บ่วะ
ไม่ใช่เบิ่งเนาะ เจ้าเก่าคือเก่านะโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นภูมิแพ้พี่น้อง
แพ้ยังกินปลาหมึกเมื่อกี้บ่
ฮะ
กินปลาหมึกเมื่อกี้บ่
โอ้ยข่อยเห็นเจ้าเก่ามาแต่เมื่อคืนนี่พวกนี้นะ มันสิไปกินปลาหมึกเมื่อกี้นี่
อืมกินปลาหมึกเมื่อกี้จังได
เนาะ
เห็นแต่เช้าผู้ ประตูจะปลาหมอปลาหมึกเลย
ว่ามันขั้นนี่เนาะ
เฮ้ เกินขั้นขืนอีกวะ โอ้ย
เป็นตุ่มบ่
เนี่ย
อืมเป็นตุ่มยังแต่ก็นะ
มันเป็นนะมันเป็น ผื่นสีผื่น
เป็นอันภูมิแพ้วะจ๊ะ
ขายเครื่องที่ตลาดเพิ่งบ่
อยู่ตลาดอันตลาดใกล้ธนาคารนั่นแหละ
เนี่ย
เออ
เว้นบ่เจ้าไปเอาเงินน่ะปะจ๊ะแม่บ่เฮ้ย
ธนาคารสีแยกเราแบบเนี่ย
เออ
ตลาดนั่นแหละ
เป็นบริขายอย่างนี้เนาะ
ได้ขายอยู่ช่วงนี้ได้ขายเริ่มได้ขายแล้ว
บ่ว่ามื้อนี้ว่าไปบ่เห็นแต่เจ้า
เอ้าเรียนแล้วเหมือนเนาะ
เออ อันผู้อยู่น้ำกะอันผู้แค้น แล้วก็บ่ได้ลงมื้อนี้
เออ
เผื่อเมื่อก็สวยเลยเลยบ่ได้ลงจ้ะ
มาบ่มีมาแต่ว่า
เอาเลยทุกคนคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อ พอกันใหม่คลิปหน้า กราบสบายดี